นะได้ใช่ไหมครับ ไม่หวงนะครับ ขออนุญาตสิทธิ์นะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เชิญเล่าได้ครับผม คุณชนชนเป็นคนจังหวัดที่เป็นคนจังหวัดอะไรครับผม
ว่าไม่กี่วันนี้คือว่าครบรอบ 1 หรือ 2 ปีของ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เชียงรายค่ะ
เชียงราย
เชียงรายค่ะ
แล้วเจอผีเมื่อ2 ปีก่อนใช่ไหม
ค่ะก็เมื่อสอง ไม่สองสอง
2 วันก่อน
เมื่อไม่กี่วันมานี้
อืม
ค่ะก็ครบ ไม่ครบรอบวันเสียของลูกสาวค่ะ
อ๋อเสียใจด้วยเป็นอะไรเสียครับผม
ก็ พอดีวันที่เขาเสียคือวันที่2
เขาอายุ
กรกฎา
เท่าไหร่เป็นอะไรเสียครับ
เอารถชนค่ะ
อ๋อลูกสาวแบบโดนรถชน
เขาอายุ30ค่ะ
อ๋ออายุเยอะแล้วเนาะ
ค่ะเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เสียชีวิตค่ะ
อืม
ในที่เกิดเหตุค่ะ
อืม
แล้วก็ครบรอบ2 ปี2 ปีค่ะแต่ว่าพอดีมาอยู่ต่างประเทศนะคะ
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าคืนวันที่2เนี่ยคือครบรอบวันตายเขาเนาะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าคืนวันนั้นเขาจะมาให้เห็นเหมือนกับเขาดึงแขนให้ลุกนั่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนว่าเหมือนเห็นเขาแต่พอนึกขึ้นได้เออวันนี้ครบรอบวันเสียของลูกสาวว่าเขาจะมาที่นี่จริงไหมคะ
อืม
แต่ตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศอะค่ะ
ครับอยู่ประเทศอะไรครับ
อยากถามอาจารย์ค่ะ อยู่สวีเดนค่ะ
จะถามผม โอ้ผมไม่ใช่คนเห็นผี คือผมจะเห็นต่อเมื่อ
ค่ะ
มีเหตุการณ์ให้รับรู้แล้วก็เมื่อผมเคร่งเยอะๆ
อืม
เช่นบวชนั่งสมาธิหรือแบบปฏิบัติเคร่งนั่งสมาธิทุกวันจนจิตละเอียด
อ๋อ
โดยเฉพาะถือศีลแปดปฏิบัติสัก1 เดือนหรือไม่ถึงเดือนก็จะสัมผัสได้ แต่ว่าไม่ใช่สัมผัสได้กับทุกผีทุกวิญญาณนะครับผม ต้องบอกก่อน เดี๋ยวจะคิดว่าผมเป็น
อ๋อ
ผู้มีคุณวิเศษอภิญญา
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ว่า อ่า เพิ่งเปิดมาเจอ
อืม
คลิปนี้ครั้งแรกนะคะก็เลยถามว่าเออ
อืม
ว่าเขามาที่นี่จริงไหมคะอยากรู้อะค่ะ แต่เขาเสียอยู่ที่เมืองไทย
อืม คือผมยังไม่มีญาณวิเศษที่จะไปสัมผัสหรืออะไรได้นะ ตอนนี้สิ่งที่จะแนะนำก็คือว่า คุณชนชนลองตั้งจิตอธิษฐานด้วยตนเองเลย
อ๋อ
เช่นอันนี้ผมแนะนำวิธีนะ ลองทำเลยไหมลองทำเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำจิตให้เป็นสมาธินะ
ค่ะ
ยกมือขึ้นพนม พูดตามผมนะ
ค่ะ
ขอบุญบารมี
ขอบุญบารมี
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดตามเลยครับพูดตาม
อีกทีนะคะ
ข
ค่ะค่ะ
อกราบบุญบารมี
ขอกราบบุญบารมี
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
บารมีของพระอรหันตเจ้า
บารมี พระอรหันตพระเจ้า
และก็บุญบารมีของเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
และบุญบารมีของเทพเทวา ในสากลโลก
และขอ อนุญาต ผู้ที่ดูแลดวงจิตวิญญาณ อ้าวไม่พูดตามแล้วครับ ได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลคลื่นเป็นอะไรครับ ได้ยินไหม คุณชนได้ยินที่ผมพูดไหมเมื่อกี้นี้
อ๋อว่าไงนะคะไม่ได้ยินชัดค่ะ
คลื่นมันไม่ดีใช่ไหม อ่ะฟังใหม่ ขอ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคนั้นฟังใหม่นะ ขอ อนุญาตผู้ที่คุมดวงจิตวิญญาณ
ค่ะ ขออนุญาตผู้คุมดวงจิตวิญญาณ
ถ้าลูกสาวของคุณชนชื่ออะไรครับ
ชื่อววิสาน้อยแจงค่ะ
บอกไปว่าถ้าลูกสาวชื่อนี้
ค่ะถ้าลูกสาวชื่อนี้
ได้ตามมา อยู่กับข้าพเจ้าแล้ว ที่ประเทศสวีเดน
ได้ตามมา อยู่แต่กับข้าพเจ้าแล้ว ที่สวีเดน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้รับรู้ด้วยเถิด
ได้รับรู้ด้วยเถิด
จะมาเป็นลมที่พัดมาสัมผัส
จะมาเป็นลมที่พัดมาสัมผัส
หรือจะมาเป็นเสียง
หรือจะมาเป็นเสียง
หรือจะมาปรากฏร่างให้เห็น
หรือจะมาเป็นปรากฏร่างให้เห็น
หรือจะมาเข้าฝัน
หรือจะมาเข้าฝัน
บอกกล่าวข้าพเจ้าด้วยเถิด
บอกกล่าวข้าพเจ้าด้วยเถิด
ตอนนี้ท่องคาถาเปิดภพภูมิและตาทิพย์ ตามผมนะครับ นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
จตุระภูตานัง
จะปุระ พุทธานัง
อาคัจฉายะ
อาทัสฉายะ
อาคัจฉายะ
อาทัสฉายะ
อาคัจฉาหิติ
อาทัสฉาหิติ
วัตตโพ
วัสโพ
วัตตโพ
วัสโพ
อาคัจฉาหิ
อาทัสฉาหิ
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆ
สหัสเนตโต
สหัสเนโต
เตโชทิพพจักขุ
เตโชทิพัตตสุ
เตโชทิพพจักขุ
เตโชพิคัตตสุ
ยังไม่ใช่ยังท่องผิดเตโชทิพพ
เตโชทิพะ
จักขุ
ตัดขุ
จอจานจอจานไม่แหกกอไก่ จอจานไม่แหกอากาศกอไก่จักขุ
จักขุ
วิโสทายิ
วิโสทายิ
สาธุ ก็ขอให้ดวงจิตวิญญาณของลูกสาวคุณชนชน
สาธุ
มาสื่อสารบอกกล่าว ให้คุณแม่ ได้รับรู้ด้วย นะครับหรือจะบอกกล่าว
สาธุ
51 user
สาธุ สาธุ
ใครเกิดมีเซนส์ให้ได้รับรู้สัมผัส ได้บอกด้วย คืออย่างนี้คุณชนส่วนตัวผมถ้าสงสัยว่าจิตวิญญาณมีไหม เขามาไหมเขารับรู้ไหม ผมจะอธิษฐานว่า ช่วยเป็นลมพัดมาหาเราเลยหาตัวผมเลย สมมุติจู่ๆในห้องไม่มีลมใช่ไหม แล้วลมพัดมาวูบผ่านเนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่า เขารับรู้แล้วเขามาบอกเรานะครับผม เข้าใจไหม
ค่ะ
เป็นการ ถาม รับรู้ด้วยตัวเอง แต่ พลังงานพวกนี้คุณชนต้องมีบุญ วิญญาณลูกสาวต้องมีบุญ ถึงจะสื่อสัมผัสกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าต่างคนต่างไม่มีบุญอะไร มันก็ไม่มีพลังงานที่จะมาปรากฏสื่อสารกันให้รับรู้ได้ แต่ผมเชื่อว่าแม่กับลูกสายใยแห่งความรักความผูกพัน
อ๋อค่ะ
น่าจะสื่อสารรับรู้ด้วยกันไม่ยากนะ แล้วโดยส่วนตัวคุณชนน่ะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ๆไหมล่ะครับ
ค่ะ ค่ะมีความรู้สึกอย่างนั้นค่ะ
อ่า
แต่ไม่มั่นใจตัวเองว่ามันจะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไม
แต่บางครั้งเหมือนกับจะรู้
ถึง ไม่มั่นใจล่ะเอางี้ง่ายๆ
มันมีความรู้สึก
สมมุติว่าเราอยู่ในห้องคนเดียวอะเคยไหม เฮ้ยมันเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนมีคนอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะมีค่ะ
บ่อยไหมเป็นบ่อยไหม
บ่อยค่ะ แล้วบางทีเนาะฝันว่า
อืม
ได้ไปทำบุญ
อืม
ว่าไปกับแม่ว่าเอาขนมชนิดเนี้ยไปถวายพระไปทำบุญ แต่ทั้งที่ตัวเองอยู่ที่นี่แล้วพออีก2-3 วันโทรหาแม่ที่บ้านแม่หนูฝันว่าแม่เราไปทำบุญกันเอาขนมนี้ไปถวายพระ แม่บอกใช่ แม่เอาแม่ทำขนมนี้ไปถวายพระแม่บอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนจิตตรงกันว่าทำขนมชนิดนี้ไปถวายพระค่ะ
อืม แล้วความรู้สึกคุณชนเคยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มีลูกอยู่ใกล้ๆมีความรู้สึกนี้ไหม
ค่ะ
คือ
มีค่ะบางครั้งมีค่ะ
คือ
มีความรู้สึกค่ะ
ผมเคยไปกราบเจ้าอาวาส วัดหนึ่ง นะครับ พระวัดหนึ่ง นานแล้ว ถ้าสมมุติตัวคุณชนเป็นคนมีสัมผัส
หรือว่าเขาจะเป็นห่วงเนาะ ค่ะ
คือถ้าเราเป็นคนมีสัมผัส ปกติคุณชนเคยเจอผีมาก่อนหน้านี้ไหม
อืม ก็เคยเจอนะคะ เคยค่ะ
เคยเห็นกับตาหรือว่าเห็น
แต่เขามาไม่ได้มาให้น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นคนมีสัมผัสเห็นรับรู้อยู่เคยเห็นนะ
อ๋อ
รู้ว่าผีมีจริงถูกต้องไหม
รับค่ะรับรู้ค่ะ
นั่นก็แสดงว่าเป็นคนมี sixth sense อยู่
ค่ะ รู้ว่าผีมีจริงค่ะ
อ่า
เชื่อด้วยค่ะ
อ่า ก็คือถ้าคุณชนรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆเหมือนลูกอยู่ใกล้ๆผมว่าไม่ต้องไปถามใครแล้วแหละ ว่าลูกมาไม่มานะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกนี้
ค่ะ
เขาก็บอกเราอยู่แล้ว ใช่ไหม ว่าเขาอยู่ด้วยเขาอยู่ใกล้ๆแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอางี้คือที่ผมมาพูดอย่างเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
ผมเป็นคนเจอผีมาแต่เด็กๆอย่างในบ้านผมเนี่ย กรณีที่ไม่มีผีผมก็จะเฉยๆ มันมีอยู่คราวหนึ่งมันมีกลุ่มวัยรุ่นมันเสียชีวิต และช่วงนั้นไม่รู้เป็นวันโกนหรือวันพระหรืออะไร จู่ๆมันก็ผมก็ได้ยินเสียงพวกมันเนี่ย เดินขึ้นเดินลงบันไดในบ้านที่นครปฐม ตอนนี้ผมก็เอ๊ะช่วงนี้แปลกนะ คือผมจะเป็นคนทำสมาธิภาวนา ชอบทำบุญ ได้ยินบ่อยจนกระทั่งช่วงหนึ่ง ผมก็เริ่มทำสมาธิแล้วผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เสียงที่วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย และเสียงที่พูดคุยกันเนี่ย ใช่ผีกลุ่มนี้ไหมซึ่งผมเคยเจอพวกเขา สักพักมันมีเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยกันเหมือนสนุกสนาน ผมก็เลยบอกตั้งจิตบอกว่าขอเห็น ขอเห็นแล้วช่วงนั้นเนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่า มันมีไอ้พวกเนี่ยแหละ มันจ้องมองผมอยู่ มาจากบันไดบ้าน นะครับ จนช่วงหนึ่งผมก็รู้สึก ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองคือมันหลอนๆ เพราะอยู่ๆก็มีเหมือนอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ก็คือผีนั่นเอง มันมาเพ่งมองเราอยู่ สุดท้ายผมก็เลย ตั้งจิตแล้วก็ทำสมาธิ ขอเห็น แล้วณวันหนึ่ง ผ่านจากเหตุการณ์ที่มันเดินวิ่ง ขึ้นบันไดเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงพูดคุย ผ่านไปสักไม่เกิน5 วัน มันมีอยู่วันหนึ่ง ผมได้เจอพวกเขา นะครับ การเจอผี ถ้าเขาไม่ได้มาเละเฟะเละเทะแลบลิ้นปิ้นตามาหลอก มันก็เหมือนเราเจอคน จริงไหมคุณชน
ใช่ค่ะ
กรณีลูกคุณชน
ก็บอกกับตัวเองถ้าเจออย่าให้เจอเป็นที่ ค่ะ
บางครั้งไม่ต้องไปถามใครหรอก ให้หมั่นนั่งสมาธิเจริญภาวนานะ แล้วเราก็ทำบุญแล้วเราก็นึกถึงลูกบ่อยๆแล้วก็บอกเขาเลย
ค่ะ
แม่คิดถึง ถ้าเกิดลูกอยู่ใกล้แม่แล้วจริงๆเนี่ยแต่แม่ก็คิดว่าใช่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าใช่นะ
ค่ะ
ยังไงมาให้แม่รับรู้มากยิ่งขึ้น เช่นมาให้เห็น พูดให้ได้ยิน นะ แล้วคุณชนก็ตั้งจิตเลยว่า ขออนุญาต สิ่งที่ จะมาปิดกั้นว่าขอเปิดให้รับรู้ ขอให้ได้พบเจอกัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาทำบุญก็แผ่ให้เขาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็บอกเขาว่าถ้าได้รับผลบุญแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มาบอกให้แม่ดีใจบ้าง ว่าได้บุญแล้ว และเดี๋ยวแม่จะทำให้เพิ่มยิ่งขึ้น
ค่ะ
คือส่วนตัวผมจะเจอวิญญาณที่ได้รับส่วนบุญแล้ว เขามายกมือขอบคุณ มาเคยเห็นมากราบก็มี นะครับ แล้วก็เขาจะอิ่มเอิบยิ้มเบิกบานมีความสุขซึ่งเราก็มีความสุขด้วย
ค่ะ
กรณีคุณชนก็บอกลูกสาวไปเลย นะ ว่ามาให้แม่รับรู้เลยแต่อย่ามาทำให้แม่กลัว
ค่ะ
นะครับ
ก็ ค่ะเคยไปที่เชียงรายไปบ้านนะคะตอนนั้นเนาะยังไม่ทำบุญ100 วันเพิ่งได้สักเดือนกว่าๆที่เขาเสียแต่ได้ยินเสียงเป็นเสียงลูกสาวพูดแต่ฟังไม่รู้ภาษาค่ะ
อืม
ไม่รู้เขาพูดอะไรพอตื่นขึ้นมาหมาเห่าอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร
อืม เหมือนประมาณกึ่งหลับ
แต่ฟังไม่รู้ภาษาว่าไอ้ภาษาคนมันไม่ใช่
แต่เป็นเสียงของลูกสาวเลย
ก็ยังเรียกให้น้องสาวที่นอนข้างๆตื่นเนาะนั่นแหละบอกว่าให้ฟังซิว่าใครพูดอะไรเงี้ยน้องสาวตื่นมาไม่ได้ยินแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเป็นเสียงลูกสาวแต่เขาพูดไม่รู้ภาษาค่ะ
อืม
ว่าเขาพูดอะไร
คือคุณชนแผ่บุญอุทิศบุญให้เขาบ่อยๆบางครั้ง พลังงานหรือตัวเขาไม่สามารถมาสื่อสารได้เต็มที่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้คุณชื่อคุณตรีเข้ามา ฝาแฝดพี่เขาก็เสียชีวิตตั้งแต่เด็กแม่ลื่นล้ม ก็เมื่อกี้เหมือนฝาแฝดที่ขอเข้า ตัวเขาก็เหมือนเปิดให้พี่สาวเข้าร่างเขา พี่สาวหรือพี่ชาย ปีนี้ก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
พี่ชายค่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็มาเข้าร่าง
ค่ะ
นะครับ เขาก็มาบอกกล่าวอะไรบางอย่าง แต่เขาก็บอกว่าบางอย่างเป็นความลับสวรรค์
อ๋อ
เขาพูดไม่ได้
ค่ะ
แต่ผมบอกคุณชนไว้ว่า ถ้าคุณชนปฏิบัติเคร่งหน่อย
อืม
ผมว่าเรื่องการสื่อสารพูดคุย ไม่น่าจะผิดความลับสวรรค์อะไรนะ เพราะว่าผมก็เคยเจอผีคนที่รู้จักแล้วก็ตายกระทันหันเนี่ยหลายคนอยู่
ค่ะ
แล้วก็เจอเนี่ย ก็คุยกันได้ คุยกันได้ นะ
ค่ะ
คุณชนเปิดกล้องให้ดูให้คนเห็นตัวคุณชนได้ไหมเนี่ยมาใหญ่ๆแบบผมเนี้ยได้ไหม
อ๋อ
สะดวกไหม
นอนแล้วค่ะ
อ๋อนอนแล้วเนาะ
ไม่สะดวกค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าดีใจเหอะแล้วถามหน่อยว่าตอนมาเชียงรายอ่ะ ได้บอกกล่าวเขาไหมว่าลูกตามแม่ไปสวีเดนด้วยได้ชวนเขาไหม
ชวนค่ะ
แล้วยังต้องมาถามทำไมครับผม พอชวนเนี่ยก็เหมือนเรา
ชวนบอกลูก ทีแรกตอนที่เขายังไม่เสียนะคะกะว่าเออลูกรอแม่นะอีกประมาณ2
อืม
เดือนแม่จะกลับบ้าน
อื
เดี๋ยวจะรับมาเที่ยวที่นี่
ม อืม
แต่พอดีเขาเสียซะก่อนก็เลยไม่ได้มาแต่เขาเสียแล้วก็ยังชวนมาลูกไปกับแม่ไปเที่ยวสวีเดนก็พูดอย่างนี้เนาะ ค่ะ
อืม ก็ชวนแล้วด้วยคิดว่าเขาไปด้วยแล้วแหละครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ
ตามคุณแม่ไปแล้วแหละ
ก็คงคิดว่าเขาคงมาด้วยแหละค่ะ เนาะ ค่ะ
ดีและดีใจใช่ไหมที่ลูกได้มาอยู่ใกล้ๆแล้ว
ก็ดีใจค่ะ
อืม
ก็ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวค่ะ
อืม เอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลักนะครับผม ลองฝึกจิตนั่งสมาธิทำจิตให้สงบนิ่ง
ค่ะ
แต่ให้ปล่อยวางนะสมมติคุณชนอยากจะถามเขาอยากจะเจออยากจะอะไร
ค่ะ
พอถามเสร็จปุ๊บให้ทำจิตว่างๆ ปล่อยวางไม่ให้มีกิเลส ศาสนาพุทธ
ค่ะ
เป็นอะไรที่แปลก ถ้าจิตปรุงแต่งมีกิเลส มีความสงสัยเขาเรียกว่านิวรณ์ห้า ความสงสัยความฟุ้งซ่านรำคาญใจความไม่แน่ใจความอะไรต่างๆมันจะจิตไม่สงบมันจะมีความฟุ้ง นะครับ ความที่จิตสงบก็คือต้องปล่อยวางเลย แล้วพอในความสงบปุ๊บ
ค่ะ
คุณชนก็ลองทำจิตนิ่งๆนึกถึงลูกสาวแล้วก็ลองแบบบอกเขา ลูกถ้ามาให้แม่รับรู้
ค่ะ
สื่อสารได้เชิญลูกมานะ แม่อนุญาต แล้วก็ขออนุญาตใครที่อาจจะดูแลเขาอยู่
ค่ะ
นะครับผม และเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณชนวันหนึ่งข้างหน้าก็จะได้รับรู้มากขึ้นครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้รับรู้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากมายหรืออาจจะไม่รับรู้มากกว่านี้หรืออาจจะรับรู้มากกว่านี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
คนที่จะสัมผัสวิญญาณได้ไม่ได้มีเยอะหรอกจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่เข้าใจนะเข้าใจความคิดถึงอ่ะผมก็มีพี่สาวที่เสีย แม่ก็เสียไปแล้ว
ค่ะเข้าใจค่ะ
พอถึงวันหนึ่งคิดถึงมากๆผมก็อยากเจอเขา
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขนะ ก็ได้เจอจริงๆได้เจอ ก็คุณชนทำบุญไปเยอะๆครับผมเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะเจอเขามาปรากฏตัวมายืนให้เห็นเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนตัวผม
แต่ว่าวันที่น้องชายเขาบวช ค่ะตอนปีที่แล้วน้องชายเขาบวชแต่เพื่อนๆของ เขาเห็นค่ะ
อ๋อ
เห็นลูกสาวไปบวชด้วยที่วัดแต่อยู่ที่ศาลาที่วัดแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในโบสถ์
อืม
แต่เพื่อนที่โบสถ์เขานั่งมองไปมาข้างนอกเนาะแต่เขาเห็นแล้วก็มีคนเขาบอกอ้าว พี่หญิงมาด้วยนี่ ไม่เข้ามาเขาพูดงั้นเนาะอ้าวพี่เขาตายไปแล้วอีกคนนึงสะกิดค่ะ
อืม
แล้วก็เพื่อนเขาหลายคนบอกว่าเห็นอยู่ข้างนอกเห็นว่าเป็นพี่สาวของพระที่บวชอย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนเขามีชีวิตอยู่เขาไปไหนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่บางทีเพื่อนเขาเห็นเพื่อนมาจากกรุงเทพมาเห็นค่ะ
ครับ
เขาบอกมางานบวชอยู่
อืม
ค่ะ
ดีครับก็แสดงว่าเขายังไม่ถึงวาระที่จะไปผุดไปเกิดหรือไปไหน แล้วเขาอาจจะเสียชีวิตแบบเขาไม่รู้ตัวด้วยไหมเขารู้ตัวไหมว่าเขาจะเสียรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขา
เขาไม่รู้ตัวค่ะ
เสียชีวิตแบบคาที่เลยใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆการเสียชีวิตแบบคาที่ถ้าในพระศาสนาถ้าไม่รู้ตัวนี้บางครั้งคือการตายโหงนะคุณชนเข้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่ะ38ยูส เรามาร่วมอุทิศบุญกุศล แผ่ให้ลูกสาวชื่อหญิงใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ให้น้องหญิงคนนี้ด้วยกันนะครับผม เชิญคุณตีด้วยเรามาอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันแล้วก็แผ่บุญกุศลนะ ให้น้องหญิงแล้วก็เมื่อกี้ คุณต่ายพี่สาวคุณพี่ชาย หรือพี่สาวผมชักสับสน ของคุณตีนะครับมาเรามา ร่วมกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกันสักหน่อย นึกตามผมไปไวๆนะ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำมาดีแล้ว
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำมาดีแล้ว
ตั้งแต่ต้นกับต้นกัน
ตั้งแต่ต้นกับต้นกัน
ต้นชาติต้นภพ
ต้นชาติต้นภพ
จะกี่ชาติก็ดี
สักทีถ้าจะดี
จะร้อยชาติพันชาติ
จากร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติ แสนชาติก็ดี
และบุญกุศลที่ทำมาดีแล้วในวันนี้
และบุญกุศลที่ทำมาแล้วในวันนี้
และที่จะทำต่อไปในอนาคตกาล
และที่จะทำต่อไปในอนาคตกาล
ภายภาคเบื้องหน้า
ภายภาคเบื้องหน้า
ตราบกระทั่งถึงที่สุด
กลับกระทั่งถึงที่สุด
หลุดพ้นเข้าพระนิพพาน
พ้นพระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลนี้
ไปยัง
ไปยัง น้องหญิง
น้องหญิงเอาชื่อจริงชื่ออะไรครับ
น้องหญิง ค่ะ วันวิสาค่ะ
น้องหญิงวันวิสา
วันวิสาน้องแจง
น้องแจง
ค่ะ
แล้วก็ขอแผ่ไปยัง คุณต่าย
และขอแผ่ไปยัง พี่ชายคุณตาย
และขอแผ่ไปยังทุกสรรพจิตวิญญาณ
และขอแผ่ไปยัง ทุกสรรพสิ่ง วิญญาณ
ขอให้ท่านได้รับผลบุญกุศลนี้
ขอให้ท่านได้รับผลบุญกุศลนี้
ในปัจจุบันทันตาเห็นเทิน
ในปัจจุบันทันตาเห็นด้วยเถิด
ถ้ายังมีทุกข์
ถ้ายังมีทุกข์
ขอให้หมดทุกข์
ขอให้หมดทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข
ก็ขอให้เป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้เป็นสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป
แค่นี้แหละครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มีอะไรจะเล่า
ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรจะเล่าอีกไหมครับผม คุณชนมีเรื่องอะไรจะบอกเล่าอีกไหม
อ๋อไม่ละค่ะ
ไม่แล้วนะก็คิดว่าดีใจนะครับแม้ ดูง่ายๆแค่นี้แหละก็จะรู้แล้วว่าเขา
ค่ะดีใจด้วยค่ะ
มาไม่มานะครับผม โอเค หลังจากนี้ก็ลองนั่งสมาธิ
ค่ะ
ตั้งจิตดูนะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรเจอมากขึ้นก็มาเล่าในช่องผมได้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชนมากเลยนะครับอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับ35 ยุสตอนนี้เราทำบุญอะไรมาก็อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันด้วยแต่ก็นิดนึง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้องหญิงคุณต่ายถ้าได้รับรู้
ค่ะสาธุ
ถ้าท่านเคยทำบุญอะไรกันมาดีแล้วสั่งสมบุญดีแล้ว ก็ขออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ
เป็นการเพิ่มบุญกุศลให้แก่กันและกัน
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
แม้กับดวงจิตวิญญาณเราก็ขออนุโมทนาบุญกับเขาได้ครับ โอเค
ค่ะ
คนอื่นๆมีใครจะเล่าเรื่องผีขึ้นมาได้นะครับ